ลืมใส่แมส
สวัสดีค่ะ คุณรตีพาเที่ยวและกินไปในต่างแดนค่ะ ช่วงนี้ยังอยู่ในรายการเที่ยวทั่วไทยไปกับคุณรตีค่ะ วันนี้นี่คือคณะทัวร์ <laughs> ลูกทัวร์หรือแขกบ้านคุณรตีค่ะ นี่5 1 2 3 4 5 5 คน นี่คือแขกชุดที่2ค่ะ ชุดที่1ส่งกลับไปแล้วแต่ลืมถ่ายรูป <laughs> เดี๋ยววันนี้พาแขกชุดที่2เที่ยวตามไปดูนะคะว่าจุดแรกที่เราจะไปเนี่ยที่คุณรตีจะพาลูกทัวร์เที่ยววันนี้จะไปที่ไหน ไปกันค่ะ ไปกันค่ะ สวัสดีค่ะ ไปที่ร้านกาแฟมหารค่ะ แล้วก็จะทะลุออกทางบางสะเล ขอบคุณค่ะ จุดแรกนะคะที่คุณรตีพาเพื่อนมาเที่ยวนะคะในวันนี้คือภายในศูนย์ฝึกทหารใหม่ค่ะ ตรงนี้เป็น ชายหาด อยู่ในบริเวณบ้านพักรับรองนี่นะคะเขตแหลมขามค่ะ วิวสวยนะคะเดี๋ยวเราก็จอดถ่ายรูปกันค่ะ เนี่ยแถวเนี้ยเขาเรียกว่า เป็นบ้านพักรับรอง ของในเขตแหลมขาม อันนี้จะอยู่ในศูนย์ฝึกทหารใหม่ อย่างขวามือนี่บ้านชั้นเดียวนี่เห็นไหมหันหน้าลงทะเล หันหน้าลงทะเลก็จะมี2ห้อง ห้องละ1,000ถ้าสมมติว่าเรามาเป็นครอบครัวเราอยากเช่าห้องเช่าบ้านหลังนี้ก็คือ 2,000 ได้2ห้อง เราจะจัดปาร์ตี้จะปิ้งย่างจะอะไรก็ได้นี่หันหน้าลงทะเล ก็จะเป็นบ้าน2ชั้นที่มีใต้ถุนโล่งอย่างเงี้ย อันนี้ก็พักได้เยอะนะทีละเป็น10ขึ้นไป หลังละ3,000
ดูสิหนูไม่ตรงนี้เขาก็มี
คือถ้าใต้ถุนที่มีห้องกระจกอ่ะ คืนละ 3,500 แต่ถ้าโล่งอย่างเงี้ยคือคืนละ 3,000 หลังจากที่เรามาถ่ายรูปที่ บ้านพักรับรอง ของเขตแหลมขามของศูนย์ฝึกทหารใหม่แล้วนะคะ เดี๋ยวตามไปดูนะคะว่าคณะทัวร์ของพวกเราจะไปไหนกันต่อไปกันค่ะ
ใช่
จุดต่อไปนะคะ ตรงนี้ จะเป็นที่ชมวิว ทะเลวิวบางสะเรสวยๆอีกที่หนึ่งค่ะ แล้วก็ ใครๆมาในศูนย์ฝึกทหารใหม่ก็มาแวะตรงนี้นะคะ คือร้านกาแฟมหารค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันค่ะ ว่าเป็นยังไง ที่หน้าร้านกาแฟนะคะ ร้านกาแฟถ้านั่งข้างในก็เป็นห้องแอร์ ถ้านั่งรับลมข้างนอกอย่างนี้ค่ะ มุมนี้ก็เป็นมุมวิวทะเลสวยๆค่ะ เป็นที่อิ่มหนำสำราญในการถ่ายรูปแล้วค่ะ ที่ร้านกาแฟมหารแล้วก็ ที่ สโมสรลีลาสมุทรเดี๋ยวเราไปสถานีต่อไปค่ะ สถานีต่อไปนะคะ ยังอยู่ในเขตบางสะเรอยู่ค่ะ พาลูกทัวร์มาไหว้พระ <laughs> ที่วัดบางสะเรคงคาราม หรือวัดหลวงพ่อทองอยู่นะคะ ไปไหว้พระขอพรหลวงพ่อทองอยู่นะคะ ซึ่งสรีระร่างสังขารของท่านก็ยังอยู่ในโลงในโบสถ์นี่ค่ะ เก็บไว้ไม่ย่อยสลายไม่สลาย อยู่ข้างในโบสถ์ด้านขวามือนะคะ ค่ะ แล้วก็มาบูชาดอกไม้ธูปเทียนค่ะ ชุดละ20 บาท หรือร่วมทำบุญตามศรัทธานะคะ ก็มาจุดเทียนนะคะ หลังจากที่เราบูชาดอกไม้ธูปเทียนแล้ว ก็มาจุดเทียน จุดธูปค่ะ หลังจากไหว้พระขอพรตรงนี้แล้วนะคะ เราก็เข้าไปในโบสถ์ค่ะ ไหว้พระแล้วก็ไปไหว้สรีระสังขารของหลวงพ่อทองอยู่นะคะ ที่ตั้ง อยู่ภายในโบสถ์นี้ค่ะ หลังจากที่เราไหว้พระขอพรที่โบสถ์หลังใหญ่เสร็จแล้วนะคะ เราก็เข้ามาในโบสถ์หลังนี้อีกค่ะ เข้าไปไหว้พระขอพรนะคะ ไปเข้ามาในโบสถ์นี้นะคะ ก็ไหว้พระขอพรค่ะ มีรูปหล่อรูปเหมือน ของพระเกจิต่างๆค่ะ ตั้งอยู่ในห้องนี้ หลังจากเราไหว้พระขอพรที่วัดหลวงพ่อทองอยู่แล้วนะคะ หรือวัดบางสะเรคงคาราม เดี๋ยว เราออกจากประตูวัดนี้ไปก็จะเลี้ยวขวาค่ะ ขับรถ เลียบชายหาดบางสะเรไป ชมวิวทิวทัศน์บรรยากาศอยู่ริมชายหาดบางสะเรค่ะ เริ่มจากตรงนี้นะคะ ที่บางสะเรขับรถลงมาจากวัดบางสะเรคงคาราม ก็จะเห็นมีร้านขายอาหารทะเลแห้งของฝากอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็เข้าไปด้านในก็จะเป็น ร้านอาหารบางสะเรซีฟู้ดนะคะ แล้วก็เป็นสะพานปลาหรือสะพานท่าเทียบเรือ กลุ่มประมงบางสะเรนะคะ เราขับรถไปเรื่อยๆค่ะเลียบชายหาดไปนะคะ อันฝั่งซ้ายมือของเราก็คือทะเลทั้งหมด นี่มีร้านอาหารเห็นไหมคะทะเลซีฟู้ดค่ะแถวนี้ก็จะเป็น ถัดมานี่ก็เป็นร้านอาหารปรีชาซีฟู้ด สาขาบางสะเรนะคะ ร้านอาหารแถวเนี้ยก็จะมีอยู่ 4 ร้าน อันนี้ร้านสุดท้ายนู่นเจจุกสาขา 4 นะคะ บางสะเร แล้วก็ เป็นชายหาดบางสะเรค่ะ เริ่มตรงนี้
อย่างเนาะ
นี่บรรยากาศชายหาดบางสะเร ทัวร์ภาคเช้า แล้วก็หมดเวลาในภาคเช้าค่ะ ตอนนี้เราเข้าบ้าน พักเบรกเที่ยงนะคะ พักผ่อนก่อน เอาแรง นะคะ เติมพลังสักหน่อยเที่ยง แล้วเราจะไปต่อในตอนบ่าย
ปาร์ตี้
ภาคบ่ายแล้วค่ะ ตอนนี้ <laughs> ของวันที่1นะคะทริป บ้านคุณรตีลูกทัวร์พร้อมไหมคะ รอบนี้
พร้อม
นอนพักผ่อนแล้วใช่ไหมคะ <laughs> เอาเริ่มกันดีค่ะภาคบ่ายไปค่ะ
อิ่มแร่
เดี๋ยวไปดูว่าช่วงบ่ายเราจะไปไหนกันนะคะ โอเค ไปกันค่ะ นี่ค่ะที่เรามาตอนนี้นะคะ หาดนางรำและหาดนางรองค่ะ ไป ตรงนี้นะคะ ก่อนที่เราจะผ่านเข้าไปหาดนางรองหาดนางรำ
อ๋อ หมวกกันน็อกใหญ่แล้วตก
นี่ ถ้ารถเก๋งรถกระบะ 20 บาท
ยายจ่ายไปยาย
รถตู้ 30 รถบัส 50 นี่ 20 บาทไหมคะ ให้คุณนายจ่ายค่ะวันนี้ 20 บาท เพราะว่าเราเป็นรถเก๋ง นี่คือบรรยากาศของหาดนางรองและหาดนางรำนะคะ คุณรตีพาคณะมาเที่ยววันนี้ค่ะ เป็น จุดที่เรามาเที่ยวในช่วงบ่าย เป็นที่ถูกตาต้องใจค่ะ ลูกทัวร์ชอบนะคะ ตอนนี้เห็นไหมคะบรรยากาศนี่นั่งสลอนอยู่นี่ แล้วมีการเตรียมอาหารการกินมาด้วย ของขบเคี้ยวค่ะ ไม่ใช่อาหารการกิน เห็นไหมคะนี่ค่ะ ตอนนี้ เราก็อิ่มหนำสำราญในการนั่งชมบรรยากาศชายหาดที่หาดนางรองหาดนางรำแล้วนะคะ ทีนี้ลูกทัวร์เรา จะไปจุดไหนต่อไป เดี๋ยวตามไปดูค่ะ ดูจุดต่อไปนะคะ เราจะเข้าไปตรงนี้ค่ะ หน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งค่ะ ซึ่ง เราจะไปชม
เป็นหอดฟองบ่
สวัสดีค่ะ จะไปที่ ศูนย์เต่าแล้วก็จะทะลุออกที่สัตหีบค่ะ
จะไปศูนย์เต่าแล้ว
ใช่ค่ะ แล้วก็จะผ่านออกไปที่สัตหีบ
ต้องแลกบัตรนะครับผม
อ๋อ พี่เป็นข้าราชการค่ะ เดี๋ยวให้ดูบัตรนะคะ ดูไหมคะ
ขอดูบัตรหน่อยครับ
นะคะ ถ้าเราเป็นข้าราชการนะคะ ก็ไม่ต้องแลกบัตรค่ะ พักรับรองฝั่งนี้ ถ้าสมมุติว่าเรา อยากมานอนทะเลก็เหมือนบ้านพักที่พวกเราไปดูเมื่อเช้านี่แหละ เหมือนกันเนี่ย อย่างเงี้ย เห็นไหมเมื่อเช้าจัดงานอีกต่างหากเห็นไหมมีเรื่องโต๊ะจีนด้วยตรงนั้น คนมาพัก อันนี้ก็เป็นร้านอาหารค่ะ ทานอาหารริมทะเล ยนเต่าทะเล นี่ร้านอาหารริมชนระวีสอรฟ.
เจ้ามาจากตรงนี้คือ
โอ้พุ่นน่ะตัดหญ้าไปเลี้ยงงัวพุ่นน่ะไอ้ทหาร
บรรยากาศ ใช่ บรรยากาศของหาดเทียนทะเลค่ะ เนี่ยเห็นไหมคือไม่เป็นชายหาด
อืม
ก็จะเป็นประมาณอย่างเงี้ยเดินลงไปแล้วเป็นน้ำแล้วก็จะรกๆไงไม่คลีนไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่
อืม
แล้วก็จะมีร้านอาหาร อยู่ทางหน้าเราเนี่ยชมทะเล หาดเทียนทะเลบริการอาหารทะเลสดสด ทางด้านซ้ายมือเห็นไหมก็มีคนมาพักเยอะนะเห็นไหมรถจอดเต็ม
อืมก็ว่ามักบรรยากาศหน่อยเออ
ใช่ใช่
มันบอล
เนี่ยข้างบน
อืม
ก็จะเป็นวิวใช่คือมันลงเล่นไม่ได้ไง
เป็นหินมันลงเล่นไม่ได้หรอก
เนี่ย
เขานั่ง
มันก็จะอยู่ประมาณเนี้ย จุดต่อมานะคะที่พวกเรามาเที่ยวกันวันนี้ค่ะ ก็คือที่อ่าวดงตาลค่ะ ในกองเรือยุทธการค่ะ โอ้บรรยากาศดีมากค่ะลมเย็นสบาย ค่ะ หลังจากที่พวกเราถ่ายรูปที่อ่าวดงตาลแล้วนะคะชมวิวจนอิ่มหนำสำราญกันแล้วค่ะเราก็มาจอดรถมาหยุดที่ตรงนี้ค่ะหน้ากองเรือยุทธการนะคะอยู่หน้าสโมสรเรือใบ อยู่หน้าร้านอาหารเดอะบีชเฮาส์ค่ะ ชมวิว นะคะบรรยากาศดีจริงๆค่ะ บรรยากาศดีจริงๆวันนี้ ลมเย็นสบายนะคะ ถ้ามองไปด้านนี้ โอ้โหวิวสวยมากเลยค่ะเห็นไหมคะ ก็ด้านหน้าเรานะคะเลยที่จอดรถไปโน้นตรงโน้นก็จะเป็นสตรีทฟู้ดค่ะ ที่อยู่ถนนเลียบชายฝั่งตรงนี้นะคะที่อ่าวดงตาล ขายอาหารขายของกินเยอะเลยค่ะในตอนค่ำนะคะ บรรยากาศพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ โอ้สวยจริงๆสวยมากๆค่ะ ที่อ่าวดงตาลค่ะกองเรือยุทธการกองทัพเรืออำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะ